นี้เรามาดูการ เดินท่อน้ำ ในระบบน้ำหยดในไร่อ้อยนะครับ ที่เราเห็นนี้ก็คือ รถแมคโครนะครับ ก็มาใช้ในการขุด นะครับ ดูกันครับ เดิมเราก็ใช้ท่อ PE ในการเป็นท่อเมนนะครับ นี่เราก็ได้ปรับปรุงใหม่นะครับปีนี้ นะจะใช้ท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วนะครับ ในการต่อท่อเป็นท่อเมนนะครับ นี่ก็คือ เดินระยะทางประมาณ 400 เมตรนะครับ นะฮะ ทีนี้คือทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมไม่ใช่ท่อ PE เดิม นะครับเพราะว่าท่อ PE เดิมต้องรื้อทุกปี แต่ตอนนี้เราจะใช้ท่อประธานเป็นท่อ PVC นะครับเพราะว่าจะต้อง ไม่ต้องเดินท่อประธานทุก ปีนะครับ นี่ก็ใช้วิธีขุด และฝังนะฮะ ขุดลึกประมาณ 1.5 เมตรนะครับเพื่อ จะ ไม่ให้ โดน ฐาน ระเบิดดินดานนะครับตอนนี้ก็ ฝังลึกนิดนึงนะครับ นี่ก็ ฝังง่ายๆทั่วไปนะครับฝัง ตรงกลางแปลง นะฮะ นี่คืออ้อยที่ตัดไปแล้วนะครับทีนี้ก็ได้ประมาณ330 ตันนะครับ พื้นที่23 ไร่ก็ตกประมาณ 14.5 ตันต่อไร่นี่คือเป็น แนวที่ขุดนะครับ ขุด ไปตรงกลางตัวนี้รับรองก็ ไม่ว่าผานไถหรือผานระเบิดดินดาน ก็ไม่ถึงแน่นอนนะฮะ นี่ก็ตัดเสร็จแล้วประมาณ1 สัปดาห์นะครับ อย่างนี้เราก็ต้องวางระบบน้ำเพื่อให้สะดวกต่อการทำงาน นี่มาเรื่อยๆนะครับมาดูนะครับเป็นจุดๆเราฝังท่อแล้วก็ ทำที่จุด ปล่อยน้ำ เป็นจุดๆนะครับ ปล่อยน้ำ ก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับเพื่อความทนทานในข้างล่างก็เป็น ท่อ PVC นะครับเป็นท่อเหล็กนะฮะ ท่อเหล็กก็สูงประมาณ จากพื้นดินประมาณ40 เซน นะครับ นี่คือแนวทางแนวไปเรื่อยนะครับ 4 จุดนะครับตรงนี้ ก็ห่างกัน ประมาณ100 เมตร 4 จุด ก็สะดวกนะครับเราก็จะต่อ ท่อเมนออกซ้ายขวา ออกซ้ายขวาตรงนี้ก็ง่ายไม่ต้องเดิน ทุกปีนะครับก็จะประหยัดแรงงานได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ค่าแมคโครขุดนี้ก็ รับเหมา 25,000 นะครับส่วนอุปกรณ์นี้ก็ ยังไม่ได้สรุปนะครับ นี่ก็เป็นการวางระบบน้ำหยดในไร่อ้อย อันนี้เหมาะสำหรับ คนที่จะปลูกอ้อย นะครับ หรือปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการเป็นการอัปเดต การปรับปรุงการทำนะครับ เดิมใช้ท่อ PE แบบอ่อนเดินอันนี้ก็เป็น ใช้การฝังแทนก็เป็นการลดขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็มาให้ดูกันนะครับสำหรับระบบน้ำในไร่อ้อย สำหรับปีนี้นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับระบบน้ำไร่อ้อย ในการวางท่อ ใต้ดินเป็นท่อเมนนะครับ จบคลิปครับ